Virtual Mart มีระบบการแสดงสินค้าคงคลังนะครับ ซึ่งจะแสดงผลว่าขณะนี้ยังมีสินค้าเหลืออยู่ในสต็อกอีกเท่าไหร่ ซึ่งผู้ขายจะต้องกำหนดจำนวนของสินค้าที่มีในสต็อกขณะสร้างสินค้าไว้ด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแท็บ Product Status ในขั้นตอนของการสร้างสินค้านะครับ เราสามารถดูรายงานจำนวนสินค้าที่มีเหลืออยู่ในสต็อกได้นะครับ โดยไปที่เมนู Product เสร็จแล้วเลือกที่คำสั่ง Inventory นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแสดงสินค้าคงคลังให้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยคอลัมน์ Product Name นะครับ นั่นก็คือชื่อของสินค้าที่มีอยู่ในสต็อกสินค้านะครับ คอลัมน์ต่อไปนะครับ รหัสสินค้า คอลัมน์ In Stock นั่นก็คือจำนวนสินค้าที่เหลืออยู่ในคลังสินค้า คอลัมน์ถัดไปนะครับ Order Product นะครับ นั่นก็คือจำนวนสินค้าที่ถูกสั่งซื้อนะครับ คอลัมน์ถัดไปครับ Cost Price ก็คือราคาสินค้านะครับ ต่อไปคอลัมน์ Stock Value ก็คือจำนวนมูลค่าสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้านะครับ หัวข้อถัดไปครับ น้ำหนักของสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในคลังสินค้านะครับ และสุดท้ายครับ สินค้าชิ้นนั้นถูกเผยแพร่หรือว่าถูกใช้งานหรือไม่นะครับ หากเราต้องการที่จะทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสินค้าในคลังสินค้าของเราก็สามารถเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกที่รายการสินค้านั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรายงานสินค้าคงคลังของร้านค้าออนไลน์ของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบดูรายการสินค้านะครับ ว่าสินค้าชิ้นไหนเหลือน้อยเกินไปนะครับ เราก็ทำการสั่งสินค้าชิ้นนั้นเข้ามาไว้ในสต็อกของเราได้นะครับ นี่ก็คือการบริหารจัดการสินค้าคงคลังนั่นเองนะครับ ในการบริหารระบบสินค้าคงคลังก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทความต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ